อยากจะดาวน์โหลดคลิปใน TikTok แต่ดาวน์โหลดไม่ได้ไปดูกันเลย ให้เรากดเข้าไปปุ่มแชร์ก่อนนะคะ พอกดเข้ามาดูแล้วนะคะ มันไม่มีปุ่มบันทึกค่ะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่คัดลอกลิงก์ค่ะ พอเราคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดปัดหน้านี้ไปเลยค่ะ ก็ให้เรานะคะ กดเข้าไปที่ Chrome ค่ะ ก็ให้เรากดตรงช่องค้นหานะคะ แล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่าดาวน์โหลดคลิป TikTok ค่ะ ส่วนแอดมินนะคะ ก็จะกดตามที่เขาขึ้นให้นี้นะคะ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดวิดีโอ TikTok แบบไม่มีลายน้ำค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ก็ให้เรากดค้างตรงช่องนี้นะคะ จนขึ้นคำว่าวางนะคะ แล้วเรานะคะก็กดคำว่าวางค่ะ แล้วเรานะคะก็จะได้ลิงก์ที่เราไปคัดลอกมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะกดดาวน์โหลดค่ะ ช่องแรกนะคะก็จะเป็นช่องที่ดาวน์โหลดคลิปแบบไม่มีลายน้ำนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปในช่องแรกเลยค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะก็คือว่าเรากำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ ถ้าขึ้นคำว่าเปิดนะคะ แสดงว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจะกดคำว่าเปิดก็ได้นะคะ หรือเราจะกดเข้าไปดูในอัลบั้มหรือในแกลเลอรี่วิดีโอของเรานะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพากดเข้าไปดูในแกลเลอรี่นะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ดาวน์โหลดจาก TikTok มาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดคลิปให้ดูนะคะ ว่าจะมีลายน้ำอยู่ไหม ลายน้ำก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของ TikTok ที่อยู่ท้ายคลิปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่มีใช่ไหมคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ